ปลาหยัง
ปาเมียมาเล
แม่นบ
ยจังค่บกันแบบสบายกล้าบ่ละนอนออายถ้าอายมีใจ ให้อายปา เมียมา
เอ๊ะ
ใครโทรมา
อะ
ใครมาคอมเมนต์
ห่าวเนาะ ห่าวเนาะ ดูทางด้วยนะคะ
<laughs> ก็ดูอยู่ทางน่ะ บาปกรรม เหนื่อย ก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีพันยา
ฮิ
สู้เขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป่าสายตาฉันอายไปนะ บ่เอาเด้ออายเอ้ย ปาเมียมาแล้ว
โอ้ย ไปไสเกาะ ไปเที่ยวพัทยา
ไปเที่ยวพัทยาไปหายายเล่ม ยายเล่มอยู่พัทยา
คือขายดีแท้ เอายายแหลมอยู่พัทยาบ่
พัดพงเขาว่า
บ่
ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ยายเล่มตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ
นี่เด้ยายแหลม
ฉันจะเล่าเรื่องตอนย้อนไป
ไปนั่งลองซะ
ไว้จากพอดี
อืมขับรถด้วยเด้อ ขับรถนำเด้อร้องเพลงอ่ะ
จ้า
เบรกบ่ทันเด้อ
จ้า
ตลาดใบพัด
ที่ตอนสาวๆ เฮ้อเฮ้อ
คือม่วนแท้ พากันคือม่วนแท้ อ่ะ
โอ้เยอะแล้ว
หนึ่งสอง สาม
ไม่เห็น
ไฟแดง
ไม่
ไฟแดงแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะไฟแดงแล้วนะ
อันนี้สดใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
สดเลยแอป
แอบแอบแอบ
แอปแล้วเหรอ
แอบแอบดังมีดังจักหน่อย เนี่ยถ้าบ่มีดังจะเป็นจั่งซี้
ก็เบิ่งอยู่นี่แหละ
เอ้า เอ้า คุ้มตาคือขาวเมื่อกี้ ว่าสิบ่อัดแล้ว เพลงมาพอดี
แกโคเทละแกเทสู้ เดี๋ยววันละฉันมองสะดุด แกโคเทละแกเทสู้
ฮิ
เดี๋ยววันละฉันมองไม่หยุดไม่หยุด
จังใดก่อนนะ
แกเทจริงอะ
จังสิบ่
บอกเลยฉันก็บอกเลย
ของแท้บอกเลยอะของจริง ของแท้แท้วะ ของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้วะ ของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้วะ
ขับรถเด้อ ขับรถ ขับรถ ขับรถ
ขับค่ะ ของแท้แท้วะ
กูของจริง กูของแท้ มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ กูถีบแท้ กูถีบแน่ ถีบแน่ มึงโดนตีนถีบหน้ากูแน่ๆ
ของแท้
มึงก็ดูไว้ กูของแท้ของจริงมึงดูไว้
ดูไว้
ของจริงไหมเรามึงก็ดูทั่ว กูจะถีบหน้ามึง กูจะมึง กูจะมาลูก
คนกระโถกโดนกระแทก กูถีบหน้ามึงแล้วก็ถีบมันกระแทก แทกหน้าแล้วก็ถีบแล้วกระแทก ฟันหน้ามันก็โยกไปกระแทก ฟันหน้ามันก็ลุกไปกระแทก กระเชาะกระเชาะแล้วกระเชาะกระแทก กระโถกกระทากระโถกกระแทก ของแท้แท้วะ ของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วะ ของแท้ของแท้แค่นี้นะ นะ ของแท้แท้วะ ของแท้ของแท้ของแท้
ของแท้อีหลีว่ะ ของแท้
ของแท้แท้วะ สายไว้สายไว้